สวัสดีครับอยู่ผม Numusic นะครับวันนี้ก็จะมา รีวิวนะครับผมนะฮะกีตาร์ตัวนี้นะครับมือสองนะครับของ น่าจะอ่านว่า Gusta นะครับผมนะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่น GST น่าจะ07นะครับเดี๋ยวผมลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามองไม่ค่อยเห็น นี่ครับสภาพสวยครับใหม่มากนะครับ นี่ฮะ ด้านหลัง เป็นสีไม้นะครับ แล้วก็ลูกบิดนะครับเป็นลูกบิดล็อกนะฮะนี่ครับเจ้าของเดิมนะครับยังไม่ได้แกะออกเลยนะนี่ครับยังใหม่มาก นะครับผม ตัวนี้ก็ ขายอยู่ที่ 6,900 บาทนะครับเพราะว่าของใหม่ก็อยู่ประมาณ 12,000 นะครับตัวนี้ก็สภาพเหมือนใหม่มากเลยนะครับแล้วก็มีกระเป๋าให้ด้วยนะ กระเป๋านี่ครับอย่างหนาเลย นี่ โอเค อ่ะมาฟังเสียงกันนะครับตัวนี้สามารถตัดคอยได้นะครับนี่ครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะพอดี ตู้แอร์ผมมือขายไปหมดนะครับเสียงแตกก็เลยไม่มีนะครับ มีแต่เสียงคลีนนะครับผมนะโอเคก็ขอฝากด้วยนะครับผมนะฮะสินค้าเพิ่งเข้ามานะครับสินค้ามือสองนะครับผมนะกีตาร์ไฟฟ้านะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า ได้ราคานี้คุ้มมากเพราะว่า เจ้าของเดิมรักษาดีมากนะครับแล้วก็ ไม่มีรอยแตกหักใดๆนะครับสภาพนี่ 99% นะครับเหมือนของใหม่เลยนะฮะโอเคขอฝากด้วยนะครับกับร้าน Numusic นะครับผมนะสินค้ามือสองนะครับแล้วก็มือหนึ่งนะครับเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ส่วนมากเข้ามาแล้วก็ ไม่ถึง2วันนะครับขายออกนะครับผมเพราะว่าสินค้าเรานะครับคัดเกรดมาตรฐานนะครับผมนะแล้วก็ราคาถูกนะฮะสภาพสวยและดีนะครับผมนะขอฝากด้วยนะครับตัวนี้เลย สภาพใหม่มากนะครับพร้อมกระเป๋าพร้อมเล่นเลยนะครับขอบพระคุณด้วยครับ